วันนี้เรา มี Analyst Note ในตัวของ APP
ครับ
นะครับ
APP หุ้นแอปใช่ไหม
APP ฮะ
เขาแอปอะไรอยู่ฮะคุณอ้วน
แอปเนี่ย AppliCAD ฮะชื่อเต็มของเขา
ครับ
นะครับ ก็หัวข้อคือ APP เนรมิตได้ทุกอย่างที่คุณเลือกสรร
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาทำ
อืม
ซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ในตัวของ 3D นะครับอยากจะปริ้นอยากจะได้อะไรอยากจะเอาอะไรไปให้ลูกเล่นเนี่ยผมยังคิดอยู่นะว่าถ้าเกิดเขาขายเครื่องแบบที่ไซส์เล็กหน่อยเนี่ย
ครับ
ซื้อมาทดลองหน่อยนะ
อืม
อืม
มันก็ประมาณสักหลักหมื่นกว่าบาทอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มาปริ้นแบบ
อืม
พวกของเล่นของอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนในตัวของ 3D Printing เนี่ยจริงๆมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเขาปริ้นแบบเป็น prototype เพื่อเอาไปแบบไปขาย product หรือว่าไป present งานอะไรพวกนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้การใช้เครื่องปริ้น 3D เนี่ยปริ้นเพื่อการผลิตจริงเลยไม่ใช่แค่เป็น prototype แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการใช้กันเยอะมากอย่างก่อนหน้านั้นเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราเคยมาแชร์ให้ฟังว่าอเมริกาเนี่ยมีเท่าไหร่เขาซื้อหมดเพราะอะไรเพราะว่าเขาไปปริ้นพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์เนื่องจากว่ามันไม่พอจริง
ครับ
นะครับตัวของ AppliCAD เนี่ยทำซอฟต์แวร์คือขายซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับเป็นที่เกี่ยวกับ 3D Printing เนี่ยให้กับอุตสาหกรรมภาคการผลิตแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเขาก็คือยานยนต์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับรวมถึงอุตสาหกรรมพวกออกแบบสถาปัตยกรรมแล้วก็ที่อยู่อาศัยก็คือพวกแบบ property ต่างๆด้วยนะครับที่ผ่านมาต้องบอกว่าไตรมาส 3เนี่ย กำไรอาจจะชะลอแน่นอนว่าได้รับผลกระทบจากโควิดแต่ไตรมาส 4เนี่ยลูกค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยฟื้นกลับมาหมดแล้วอย่างเช่นกลุ่มยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์เขาก็ดีอยู่แล้วนะครับยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยฟื้นกลับมาหมดในไตรมาส
ครับ
4เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่เราเห็นก็คือว่าโอเคธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นธุรกิจอนาคตน่าสนใจ
ครับ
ในแง่ของ 3D Printing ยังไงก็มาแน่ๆ2ก็คือว่าลูกค้าคุณที่เป็นแบบลูกค้าแบบ traditional ที่คุณทำธุรกิจอยู่ซึ่งคนอาจจะไม่ได้ชอบมากเนี่ยนะครับเพราะว่าอยู่ในภาคการผลิตเนี่ยเขาเริ่มฟื้นตัวอันที่3คือเขาเริ่มมีการขยายไปลูกค้าใหม่ๆก็คือกลุ่มการแพทย์ปีนี้จะทำตลาดกลุ่มนี้มากขึ้น
ครับ
นะครับเราก็คิดว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความต้องการสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการทำตลาดเนี่ยมันไม่น่าจะยากมาก
ครับ
อือฮึ
นะครับก็น่าจะเป็นตัวต่อยอดได้เอาเป็นว่าไตรมาส 4กำไรฟื้น
อืม
โตเยียได้นะครับเราคิดว่าน่าจะโตประมาณสัก20กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ทั้งปี
ครับ
64ก็คิดว่าน่าจะกลับมาโตนะครับสิ่งที่ผมสังเกตก็คือว่าผมไปดูไส้ในงบเขานะแล้วก็โทรเข้าไปคุยกับผู้บริหารเนี่ย
อืม ครับ อืม
งบเขาเนี่ยมันมีตัวของสินค้าคงเหลือเนี่ย ค่อยๆขึ้นมาอย่างนี้ตอนแรกเราคิดเอ๊ะขายไม่ได้หมุนไม่ออกหรือเปล่า
ฮะ อืม
ปรากฏว่าไม่ใช่จ้ะเป็นสินค้าที่รอส่งมอบ
อืม
ทั้งนั้นเลยแล้วเราไปดูเนี่ยตัวของสินค้าคงเหลือไม่ค่อยมีการตัดเป็นแบบ
อ๋อ ครับ
ยอด เสีย
Write off
อ่า
ไม่ค่อยมีฮะ
obsolete ครับ
อืม
น้อยมากฮะหลักแบบหลักหมื่นบาทอะแล้วก็หนี้เสียก็หลักแสนบาท
อืม
อืม
น้อยมากนะครับ
อืม
ก็เลยมองว่าอันนี้มันเป็นภาพสะท้อนได้ถ้าเกิดว่านี่ให้ trick เลยนะท่านจะไปดูพวกแบบบริษัทที่ขายพวกอย่างเงี้ยท่านไปดูinventory
ครับ
ถ้าเกิดเขามีแล้วลองโทรไปเช็คถ้าเกิดว่าเป็นการรอส่งมอบเนี่ยกำไรมันจะดีในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเห็นตอนนี้คือ bottom แล้วไตรมาส 3จบแล้วไตรมาส4ฟื้นไตรมาส1มีโอกาส
อืม ครับ
new high นะครับแล้วก็ เรามองว่าตัวของ AppliCAD เนี่ยได้แรงหนุนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขานำเข้าพวกซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ประมาณสัก 60% ของต้นทุนและค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับเราก็ไปทำ sensitivity มานะครับ 1% ของเงินบาทที่แข็งค่าเนี่ยเป็นบวกกับกำไรสุทธิประมาณ 5-6%
ฮะ
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาได้ประโยชน์จากเรื่องบาทแข็งด้วยนะในปี 64 เนี่ยเรามองว่า 1 ก็คือฐานลูกค้าขยายมี Product ใหม่แล้วก็ประโยชน์จากบาทแข็งนี่แหละน่าจะช่วยเขาได้นะครับมาดูที่ valuation บ้าง
ฮะ
เนื่องจากว่าเขาเพิ่ง IPO มาได้ประมาณสักพฤศจิกาปี 19
ครับ
ครับ
นะครับ ตอนนี้ไม่มีหนี้เลยฮะ
อืม
ดอกเบี้ยจ่ายนี่หลักแบบแสนบาท
อืม
ครับ
ครับ
นิดหน่อยนะครับแทบไม่มีหนี้เลยนะครับก็ เป็น cash company นะครับเงินสดในมือเนี่ยบาท27สตางค์ต่อหุ้น
อืม
นะครับ P ตอนนี้ประมาณสัก 9-10 เท่า
ครับ
นะครับคือเราประเมินเบื้องต้นเนี่ยกำไรปีนี้น่าจะทำได้อยู่ประมาณสัก 65-70 ล้านบาทนะ
อ๋อ
กำไรต่อหุ้นก็คือ23ตังค์ถึง25ตังค์
อืม
นะครับ PE ก็คือ 9-10 เท่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเงินสดหักเข้าไปในราคาหุ้นเพราะว่าเป็น cash company
ครับ
PE จะเหลือแค่ประมาณสัก4 ถึง 4.5 เท่าแค่นั้นเอง
เอ๊ะคุณคิดผิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผิดฮะ
คุณใช้หลักสูตรที่ไหนมาเนี่ย
เพราะว่าก็คิดเหมือนหลักการเทกิจการเนี่ย
ยังมีด้วยเหรอหุ้น PE 4-5 เท่าในตลาดเนี่ย แล้ว Dividend Yield เท่าไหร่เนี่ย
อ้าว dividend yield นี่บอกนะคือกำไรต่อหุ้น
บอนี่คืออะไรฮะ
10ตังค์เอาแค่ maintain ก่อน10ตังค์ ก็ประมาณสัก 4% แต่ปี
อืม
64 ผมคิดว่าน่าจะจ่าย15ตังค์
อ่าฮะ
เพราะเงินสดเขาเยอะนะครับก็ประมาณสัก 6% Price per book 1.9 เท่า
ครับ อ่า
อันนี้คือตัวเองนะ
ครับ
เราไม่เทียบกับอุตสาหกรรมนะซอฟต์แวร์เขาเทรดกันเนี่ย PE 35 Price per book เขาเทรดกัน6เท่าอ่ะ
อืม
อืม
ครับอืม
แล้วปันผลไม่ถึง 3%
อืม
อืม
คือผมว่ามองข้ามเกินไปอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เนอะจริงตัวนี้เราก็เริ่มเราก็เล่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนอะ
AppliCAD ใช่
ใช่
ที่บอกว่าเป็นหุ้นใน ตัวเขาเรียก
พอร์ตลงทุน
ซอฟต์แวร์ที่เขานำมาขายอยู่ในพอร์ตลงทุนของคุณเคที่
เออ ใช่
ใช่
ครับผม
ยี่ห้ออะไรนะคุณก่อ
Stratis
Statis อะไรนะ
สตาร์
Statistics
สตาร์ซีซี
Stratis
Statistics โอเค
นะฮะก็ฝากไว้
ทำเองเรียกไม่ถูก
นะครับ
นะฮะ
ก็คุณอ้วนให้ราคาเป้าหมายเท่าไหร่นะ
ก็ให้เป็นช่วงไว้
ครับ
นะครับคือ 3.50 บาทถึง 4.50 บาทอิง PE ที่ 15 ถึง 20 เท่า
ครับ
ใช่
15 เท่าเนี่ยผมก็มีเหตุผลว่าถ้าเกิดมองอย่างแย่ก็ไม่ควรเทรดต่ำกว่ากลุ่ม SI อ่ะ SI ก็เทรดประมาณนี้
ใช่ อืม
นะครับและ 20 เท่าก็มีเหตุผลเพราะว่าผมอิง PE ซอฟต์แวร์ที่ 30
ครับ
แล้วผม discount ก็คือว่าให้เฉพาะสัดส่วนการขายซอฟต์แวร์ของเขาที่ 80% 83 24 ผมก็ให้ประมาณสัก
อืม
20 เท่า
20 เท่าเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะเป็นหุ้นที่มันไซส์เล็กหน่อย
ประมาณนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านอาจจะเปรียบภาพไม่เห็นเนี่ย
ครับ
อาจจะเปรียบคล้ายๆกับ iNet
ประมาณนั้นฮะ
ช่วงที่ก่อนเราแนะนำตั้งแต่เรื่อง Cloud Computing ถ้าจำได้ประมาณปีที่แล้ว
อืม อืม
หุ้นเหล่านี้เนี่ยเวลาท่านลงทุนเนี่ยต้องขอร้องเลยว่าไม่ใช่ทุนเทหมดหน้าตักตัวนี้ตัวเดียว
ครับขอร้องเลย ใช่
เพราะว่าหุ้นมันเล็กไงมันเล็กเกินไปที่คุณจะไปเททุกอย่างลงที่ตัวนี้
ใช่ อืม อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าการลงทุนก็คืออยากจะให้ใช้ เม็ดเงินที่ไม่เยอะ
ครับ
ของพอร์ตลงทุน
อืม
การเอามาสำหรับลงทุนในหุ้น small cap แต่ว่าเน้นถือหน่อยเอา upside ที่มัน
ใช่ครับ
คำโตๆหน่อย
ใช่
สำหรับตัว APP
อืม
เนอะเพราะฉะนั้นดูนิดนึงถ้าแบบเปิดกระโดดมากเกินไป
อืม อืมรอก่อน
ก็อาจจะรอก่อน
ใช่
นะฮะเราไม่ใช่แบบเทน้ำหนักทั้งหมดเพราะว่าอาจจะมีบางท่านแบบฉันชอบแบบ bet สุดตัวไง
เออ
ฉันเทหมดเลยพอดีจ้าเปิดสูง
ใช่
ดอยไปเลยจ้ะ
อืม คือ ดอยแล้วก็บางทีมันหลุดได้แหละนะครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลาไงเดี๋ยวท่านจะหงุดหงิดใจ
ใช่พันซื้อก็ลักษณะของแบ่งซื้อ
นะครับ แบ่งซื้อฮะ
คือแบ่งพอร์ตบางส่วนมาซื้อแล้วซื้อแบบทยอยแบ่ง
ฮะ
ครับ
ถ้ามองภาพเห็นก็เหมือน iNet แหละคุณก่อ
อืมประมาณนี้
ใช่ไหม iNet เงี้ย
ก่อนจะขึ้นเนี่ย
หรือจะเหมือนปรินซีก็ได้
ครับ
ปินซ
ก็คล้ายๆปรินซีอย่างเงี้ยซื้อด้วยปริมาณไม่มากแต่วันนั้นได้รอบเนี่ยท่านได้
ี ครับ
percentage ที่เยอะ
ใช่ครับ
เนาะเพราะว่าเงินอื่นๆก็อยากจะให้เอาไว้ลงทุน Big Cap ด้วย
ครับ
ถูกไหม
อย่างบางจากนี่เทน้ำหนักได้ไหมที่เล่าอะนะ
หลังจากนั้นก็ว่าก็สะสมละกันเมื่อวานนี้เขาขึ้นมาตามกลุ่มโรงกลั่น
ไม่ผมจะบอกว่าอะไรไหมพอพี่อั้นบอกบางจาก 0.6 เท่าผมนึกถึงหุ้นผมอีกตัวนะ
หุ้นอะไรอีกอะ
PTA
อ๋อ TTA
ตอนที่เอามาแนะนำตอนนั้นก็ 0.6 เท่านะ
แล้วตอนนี้เท่าไหร่ล่ะ
น่าจะประมาณ 0.8 แล้วอ่ะ
โอ้ก็จะ1บุ๊กแล้ว
เออ คือแบบหุ้น 0.5 0.6 อ่ะในแบบถ้าเกิดเราเห็นโมเมนตัมการเติบโตที่ชัดเนี่ย
ใช่
ผมว่าน่าลุ้นเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็แบ่งพอร์ตอ่ะหุ้นขนาดเล็กก็แบ่งพอร์ตนิดนึงพอร์ตส่วนใหญ่ก็ลงหุ้นใหญ่ฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ฮะ อืมครับ ฮะ ฮะ
จะได้ซื้อขายขายได้ไง
อ่า
คอมมิชชั่นเราจะได้หมุน
<laughs> เรียกค่าคอมอีกแล้ว
เรียกค่าคอมฮะ
อ่า